ตอนนี้เราอยู่กันในซีรีส์ห้องเก็บของนะครับ เห็นว่ามีหลายคนถามมานะครับ นานมากละ แล้วก็ เป็นหนึ่งในเรื่องที่ คิดว่าสมควรจะต้องทำนะครับ นั่นคือเรื่องของ Boogeyman นั่นเองนะครับ หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้มาแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว Boogeyman คืออะไร มีที่มายังไง หรือว่า มันเป็นสิ่งมีชีวิตในรูปแบบไหน ถ้าหากจะสรุปง่ายๆครับ Boogeyman ก็คือสิ่งที่ผู้ใหญ่ใช้ในการหลอกให้เด็กทำตัวดีนะครับ เช่นถ้าเกิดว่า ลูกไม่ยอมเลิกดูดนิ้ว เดี๋ยว Boogeyman จะมาจับตัวไปนะ หรือว่าถ้าลูกไม่ยอมนอนตามเวลา เดี๋ยว Boogeyman จะมาจับตัวไปอะไรอย่างนี้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องราวแบบ Boogeyman เนี่ยมีอยู่ทั่วโลกเลยนะ โดยมีที่มาที่ต่างกัน แล้วก็มีลักษณะที่แตกต่างกันด้วย ยกตัวอย่างเช่นในบริเวณแถบเกาะชวานะครับแถวมาเลเซียเนี่ยเมื่อนานมาแล้วนะเคยมีโจรสลัดครับที่มักจะทำการปล้นฆ่านะครับอย่างโหดร้ายนะครับจนกลายเป็นที่หวาดกลัวของผู้คนแถวนั้นไปหมด เวลาที่มีการเจอกับลูกเรือทั่วไปนะครับที่อาจจะไม่ได้อยู่ในวินัยหรือว่าทำตัวไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็มักจะมีคำขู่ติดปากกันนะว่าระวังนะเดี๋ยวบูกิสจะมาเอาชีวิตนะครับ และในช่วงเวลานั้นครับการเดินทางด้วยเรือครับถือว่าเป็นการเดินทางข้ามประเทศแบบเส้นทางหลักเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาที่พวกชาวเรือหรือว่าชาวอะไรพวกนี้ครับเดินทางข้ามทะเลนะครับ ไปอีกประเทศหนึ่งเนี่ยก็ทำให้มีคำพูดพวกนี้เนี่ยติดไปในประเทศอื่นๆที่เขาไปถึงด้วย มาดูประเทศอื่นๆกันบ้างนะครับ อย่างสเปนนะครับ สเปนเนี่ยจะมีเพลงอยู่นะครับ ซึ่งจะพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเอลโคโคนะครับ เขาบรรยายเอาไว้ว่าเอลโคโคนี้เนี่ยเป็นผีชนิดหนึ่งที่มีหัวเหมือนลูกฟักทองนะครับ แล้วก็จะมาจับตัวเด็กๆไป ถ้าเกิดว่าเด็กๆพวกนั้นไม่ยอมเข้านอนตรงตามเวลา ซึ่งก็เป็นเหมือนกับ กลอุบายหรือว่าคำขู่ที่ผู้ใหญ่มักจะใช้ให้เด็กๆเข้านอนตรงตามเวลานั่นเอง นอกจากนี้ครับในพื้นที่แถบตะวันออกครับของเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งก็จะเป็นพวกอิตาลีหรือว่าโรมาเนียพวกนี้นะครับ มีการพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่มีชื่อว่าบาบูนะครับ เจ้าบาบูถ้าผมอ่านชื่อผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ บาบูในนี้เนี่ยเมื่อแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันคือ black man ก็คือผู้ชายสีดำนั่นเองนะครับ มักจะถูกพูดถึงลักษณะของผู้ชายที่ตัวสูงมากใส่เสื้อโค้ทตัวใหญ่ๆสีดำนะครับ แล้วก็อาจจะใส่หมวกหรือว่าใส่ฮู้ดที่ปิดบังหน้าตาไว้ ซึ่งก็เหมือนเดิมครับ ผู้ใหญ่เนี่ยได้ใช้เจ้าบาบูอันนี้เนี่ยในการให้เด็กๆเนี่ยทำตามสิ่งที่พวกเขาต้องการนะครับ ก็คือให้อยู่กับร่องกับรอยนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า ผมมีลูกแล้วลูกกินข้าวไม่หมดนะครับ ในพื้นที่แถบนั้นเนี่ยเขาก็ทำการเคาะใต้โต๊ะนะครับ เป็นเสียงก๊อกๆเหมือนกับเสียงประตูอะไรอย่างเงี้ย เสียงใครมาเคาะประตูนะครับ แล้วก็บอกว่าเนี่ยเห็นไหมกินข้าวไม่หมดเนี่ยเจ้าบาบูก็เลยมาเคาะประตูแล้ว กินข้าวให้หมดเร็วมันจะได้ไปนะครับ จะเป็นอารมณ์แบบนั้น แต่ถึงแม้ว่ามันจะฟังดูน่ากลัวนะครับ แต่ว่าตามตำนานไม่เคยบอกเอาไว้ว่าเจ้าบาบูอันนี้จะทำอะไรกับเด็กๆ คือไม่ได้บอกว่าจะทำร้ายจะกินหรือว่าจะจับไปนะครับ ไม่มีพูดถึงส่วนนี้เลย นอกจากนี้ครับในประเทศเยอรมันนะครับมีการพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่ใกล้เคียงกับ Boogeyman มากนะครับนั่นก็คือบัสซี่แมนนั่นเองนะครับเจ้าบัสซี่แมนอันนี้เนี่ยจะหลบอยู่ตามมุมห้องที่มืดๆนะครับหรือว่าอยู่ใต้เตียงหรือว่าอยู่ในตู้นะครับแล้วผู้ใหญ่ก็มักจะบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ยอมนอนตรงตามเวลานะเจ้าบัสซี่แมนเนี่ยจะมาจับเด็กๆไป อันที่จริงเนี่ยยังมีอีกมากมายหลายประเทศมากที่มีชื่อที่แตกต่างกันมีเรื่องเล่าที่แตกต่างกันออกไปนะสำหรับเรื่องของ Boogeyman นะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้ตอนนี้เลยนะครับ โดยในเรื่องหลักของมันแล้วเนี่ย Boogeyman ครับมีลักษณะทางกายภาพที่ไม่แน่นอนนะครับบางคนบอกว่ามันเป็นผู้ชายบางคนบอกว่ามันเป็นผู้หญิงนะครับบางคนบอกว่ามันมีตัวเล็กเหมือนเด็กมีตาสีแดงบางคนบอกว่ามันเป็นผู้ใหญ่นะครับเป็นผู้ใหญ่ ตัวสูงแต่ชุดสีดำอย่างที่บอกกันนะครับบางคนบอกว่ามันเป็นเหมือนกับครึ่งคนครึ่งจระเข้นะครับแต่ว่า โดยสากลแล้วเรามักจะพูดถึง Boogeyman ในเชิงของผู้ชายตัวสูงนะครับที่ มีการสะพายหรือว่าการแบกถุงใหญ่ๆมาด้วยนะครับซึ่งว่ากันว่าเจ้าถุงนี้เนี่ยจะใช้ในการจับเด็กที่ทำตัวไม่ดีไปด้วย โดยที่เจ้า Boogeyman นี้เนี่ยจะหลบอยู่ใต้เตียงหลบอยู่ตามมุมห้องมืดๆหรือว่าหลบอยู่ในตู้เสื้อผ้านะครับซึ่งเราก็จะสามารถเห็นได้จากตำนานสยองขวัญหลายๆเรื่องนะครับที่ Boogeyman ไปก็มักจะหลบอยู่ในตู้เท่าที่ผมอ่านมาเท่าที่เคยได้ยินมานะครับส่วนใหญ่จะเป็นในตู้กับใต้เตียงนะครับแล้วก็ในหนังหลายๆเรื่องที่มีการพูดถึงก็เป็นเชิงคล้ายๆกันด้วย แต่ไม่ว่ายังไง Boogeyman ก็เป็นแค่เรื่องแต่งเท่านั้นครับก็เหมือนของไทยครับของไทยก็จะมีการพูดถึง ห้ามนอนตอนเย็นๆนะตอนโพเพนะเดี๋ยววิญญาณจะออกจากร่างนะครับหรือว่าห้ามตัดเล็บตอนกลางคืนนะเดี๋ยววิญญาณจะมาหรือว่าห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืนนะเดี๋ยวจะกวาดเอาเงินทองออกไปจากบ้านพวกนี้นะครับคล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่า Boogeyman เนี่ยเป็นอุบายของต่างประเทศที่เขาใช้กันนั่นเองนะครับอ่ะโอเคสุดท้ายก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยสำหรับร้านเกม Steam Store นะครับอย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยนะครับส่วนใครก็ตามที่อยากจะเพิ่มเติมอะไรให้ผมรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Boogeyman สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ใต้คลิปนะครับรวมถึงใครก็ตามที่อยากจะสอบถามอะไรเพิ่มหรือว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มนะครับก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เช่นกันกลับมาแน่นอนทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ